ขอเชิญชวนให้ใช้อาหารมังสวิรัติในงานบุญตักบาตรฉลองวันเกิดงานบวชงานแต่งงานงานฉลองบริษัทงานขึ้นบ้านใหม่เฉลี่ยฉลองงานเลี้ยงแก้บนงานประเพณีทุกชนิดและงานศพ
นี่แหละสำคัญที่สุด
อธิบายครับอาจารย์
นี่แหละสำคัญที่สุด
งานศพกับอาหารมังสวิรัติเกี่ยวพันกันยังไง
แน่นอนครับลองคิดดูเสียว่าคนคนที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยเขาต้องการอะไรครับ
เดี๋ยวเสียหรือยัง
คนที่เสียไปแล้วอ่ะ
หมายถึงว่าไปจากโลกนี้แล้วเขาต้องการอะไรเขาต้องการอะไรเขาไม่ต้องการอาหารเขาไม่ต้องการเสื้อผ้า
ถูกต้องฮะ เขาต้องการอะไรครับอ่า ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่ต้องการโทรศัพท์มือถือราคาแพงเขาไม่ต้องการรถเขาต้องการบุญ
ถูกต้อง รับรองว่าที่เผาไปทั้งหมดเนี่ยเขารับไม่ได้แล้วครับ
เขาต้องการอย่างเดียวคือบุญ
ถูกต้องครับแล้วเราทำอะไรให้เขาล่ะครับ
เราก็เชิญคนมารับประทานอาหาร
อาหารอะไรล่ะครับเขาถึงจะทานไปแล้วจะได้บุญ
เอาก็เชิญเข้ามาทานเช่นกระเพาะปลา
โอ้นั่นก็คือต้องฆ่าอีกแล้ว
อ่าเออข้าวต้มปลา
เออไม่ ฆ่าอีกแล้ว
เอ่อเอ่อผัดแกงไก่
ฆ่าอีกแล้ว
เอ่อหมูทอด
ฆ่าอีกแล้ว
เราอยากให้แขกที่มางานศพมีความสุขล้มวัวเลย
นั่นแหละยิ่งไปกันใหญ่เลยครับบาปใหญ่เลยครับ
โอ้
อะทำไมเรามหากรรมงานบุญอย่างนี้เราไม่ทำไมไม่ให้มันเป็นงานบุญที่บริสุทธิ์จริงๆล่ะ ถูกไหมครับ
วัน วันธรรมดา
เราก็ต้อง
วันธรรมดาใช้ชีวิตอ่ะโอเคอนุโลมจะอยากทานแล้วก็ทานไป
เออแล้วไปแต่ว่างานศพงานบุญงานวันเกิดนะฮะงานทำบุญบ้านนะงานแต่งงานขอเถอะครับ
โอเค
ไอ้พวกนี้เนี่ยมันเป็นงานบุญของเรานะ
ของตัวเราเองนะ
ถ้าเราไว้เขาเราไม่เราเราจัดงานบุญที่เราโดยเราไม่มีการฆ่านี่เท่ากับเป็นการต่อชีวิตให้ตัวเองด้วยนะ
บุญก้อนสุดท้ายที่จะพาไปสวรรค์
ถูกต้องครับใช่ครับทำไมเราไม่ทำบุญบริสุทธิ์บริสุทธิ์ให้กับคนที่เสียชีวิตไปล่ะ
เดิมที มีชีวิตก็ทำบุญทำบาปสลับกันไปสลับกันมาแต่วันสุดท้ายก่อนที่จะเสียชีวิต
ถูกครับ ณวันนั้นขอสักวันหนึ่งขอสักครั้งหนึ่ง
นะ อาจารย์เอาพินัยกรรมมาเขียนอยู่นี้เลย
อ่านั่นไม่ต้องเขียนแล้วครับผมสั่งไว้เรียบร้อยลูกเต้าผมกินเจหมดตลอดฮะ
วัน ขอบคุณอาจารย์
ฉะนั้นฉะนั้นไม่มีรับรองว่างานศพผมไม่มีงานอย่างนี้ครับ
โอเคอาจารย์ผมพาอาจารย์เดินมาดูด้านนี้ฮะ
ครับผม ครับ
ในเมื่ออาจารย์ตัดสินใจที่จะเลี้ยงฉลองทุกๆงานด้วยงานบุญผมแนะนำให้อาจารย์รับประทานอาหารที่เป็นอาหารบุญ
ใช่ครับ
ทำเองก็ได้นะคุณผู้ชมนะบางทีเราซื้อเขาเนี่ยเราอาจจะได้แบบโอเครสชาติที่เป็นตามร้านต่างๆแต่ทำเองได้ความภูมิใจคุณรักในชอบทำอาหาร
ฮะ
คุณอธิบายเลยฮะผลิตภัณฑ์ของไทอี้ที่เต็มตู้เย็นบ้านคุณเนี่ยนะฮะเป็นยังไงรสชาติให้คุณไทอี้อธิบายเองสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นพูดถึงผู้บริหารก่อนเลยผู้บริหารของไทอี้และซอสถั่วดำตราสองพี่น้องคือ
อ่าเป็นผลิตอาหารเจเพื่อสุขภาพค่ะ
ผู้บริหารเจ้าของ คือใคร
อ๋อคุณอ่าจรัสฤทธิ์สุขกายค่ะ
คุณจรัสฤทธิ์สุขกายและ
คุณหลินเจ้าหุยค่ะ
คุณหลินจาหุยขอบพระคุณทั้งสองท่านนะครับ
อ่า
รวมถึงครอบครัวของท่านคุณพ่อคุณแม่ของท่านญาติผู้ใหญ่ทุกคนทุกท่านเลยทีเดียวนะฮะที่ท่านนั้นเป็นผู้สนับสนุนนะฮะของรายการรวมพลังมังสวิรัตินะฮะสนับสนุนอย่างเป็นทางการท่านแรกๆท่านแรกเลยทีเดียวนะฮะอ่ะ
สวัสดีครับ คืออย่างนี้มีหลายคนเขาชอบว่าเราพวกคนเป็นนักมังสวิรัติว่าทำไมยังยึดติดอยู่
ว่า ไม่เข้าใจ
ก็ยึดติดไงทำพวกนี้ขึ้นมามันยึดติดไง
ผมนี่แหละถามอาจารย์ผมถามอาจารย์แต่วันแรกมาสองเดือนที่แล้วผมถามว่านี่กล้องเข้ามาดูฮะ
ฮะ
ผมเชิญกล้องเข้ามาดูท่านผู้ชมฮะนี่ลูกชิ้นเหมือนลูกชิ้นหมู
ครับ
นี่อันนี้อันนี้อะไร
อันนี้ก็คือ
อ่าแฮมพริกค่ะ
อ่า
อันนี้หมูแฮม อันนี้ทอดมันอุ้ยกระเด้งกระเด้งดูความหนึบนะฮะอ่าอ่า
ใช่ฮะ ฮะความเด้ง
นะอ่านะอันนี้เห็ดอันนี้อะไรฮะ
ฮะมีก็ ใช่
เนื้อห่าน
เห็นไหมฮะ
อ่าดูสีสันดูดูสีสันแล้วก็ความรู้สึกชื่อด้วย
ครับ
ตั้งชื่อเป็นสัตว์ตัดไม่ขาดเลยเหรอฮะอาจารย์
ครับผม ไม่ใช่ตัดไม่ขาดแล้วจะเรียกมันว่าอะไรฮะทำออกมาซะหลายอย่างอย่างเงี้ย มันก็ต้องทำชื่ออะไรสักอย่างหนึ่งสิครับ
โอเคงั้นต่อไปนี้
แต่อย่าลืมนะว่าที่เขาทำมาทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยก็เพราะว่าเขาต้องการให้คนกินเนื้อสัตว์เนี่ยหันมากิน
คือเราไม่ได้ต้องการทำ
มันเหมือนกับเชิญชวน
ไม่ได้ทำเพื่อให้คนทานมังทานเจทานหรอกครับแต่ทานเพื่อให้เขาเอามาเปรียบเทียบกันว่าเห็นไหมนี่ไงอร่อยเหมือนกันเหมือนกับเนื้อสัตว์ทุกอย่างก็ทำได้แล้วจะไปฆ่าเขาทำไม
ถูกต้องครับใช่ครับ อ่า ใช่ อดไม่ได้มากินอันนี้
โอเค
นะครับ
ขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
แล้วเดินไปดูอีกอันหนึ่งนะฮะก็บอกว่าชุมศิลป์ฟู้ดอินดัสทรีคือองค์กรธุรกิจด้าน
สินฟู้ดอินดัสทรีค่ะ ค่ะ ด้าน จำหน่ายธัญพืช เมล็ดธัญพืชส่งออกไปให้ต่างประเทศเพื่อให้เขาไปแปรรูปอะค่ะ แล้วก็อีกโรงงานหนึ่งก็นำมาแปรรูปเองค่ะ
โอเค เยี่ยมมากจุดเด่นของเรา
โดยใช้แต่ธัญพืชอย่างเดียว
จุดเด่นของเราคือ
ค่ะ จุดเด่นก็คือเป็นเมล็ดธัญพืชที่เราคัดสรรแล้วแล้วก็ทำ contract farming เอาไว้
ประสบการณ์การทานมังสวิรัติของท่าน
ก็สองปีกว่า
มุมมองทำไมถึงทานทำไมถึงทำธุรกิจด้านนี้
ธุรกิจด้านนี้คุณพ่อทำมา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว
โอ้
แล้วเราแค่มาสานต่อแล้วก็เห็นว่า หลายๆประเทศที่เขาเปิดอย่างเช่นจีนเวียดนามเปิดธุรกิจทางด้านนี้มันดาวลงเราก็เลยหันมาแปรรูป
ฮะ ฮะ
โดยมามองว่าของเราจะแปลเป็นอะไรได้บ้างเป็นประมาณนี้ตอนนี้ก็มีทำโรดแมพไว้ถึงปี
ครับ
สองพันสิบเก้า แล้วอันนี้แค่ปีนี้
มีมีการ มีการใส่เครื่องหมายเจหรือมังลงไปในผลิตภัณฑ์ไหมฮะ
ยังค่ะช่วงนี้เป็นช่วงทดลองตลาดเพราะว่าปกติสินค้าเราจะส่งออกอย่างเดียวอันนี้เป็นจะทำตลาดภายใน
อืม
ก็มาดูว่ามุมมองเป็นยังไงถ้าได้ก็เดี๋ยวก็ทำลงขายในร้านสุขภาพอะค่ะ
งั้นเราให้ความรู้นิดหนึ่งนะฮะสำหรับร้านอาหารต่อไปนี้หรือเจ้าของผลิตภัณฑ์ต่อไปนี้ที่จะใช้เครื่องหมายเจหรือมังสวิรัตินะฮะมีคำแนะนำจากดรโจดรประธานวงวังไพศาลถึงการใช้เครื่องหมายเจและมังสวิรัตินะฮะยังไงฮะอาจารย์
ฮะแน่นอนเลยก็ก็คือจะต้องมีมีวัตถุดิบนะฮะที่ถูกต้องปราศจากเนื้อสัตว์แล้วก็ไข่นมนะครับอันนี้เราจึงจะถือว่าเป็นอาหารที่บริสุทธิ์รวมทั้งเครื่องเคียงด้วยที่จะใช้ด้วยนะฮะก็ต้องไม่ใช้เครื่องเคียงที่ ปนเปื้อนมาจากเนื้อสัตว์นะฮะแล้วก็ต้องไม่ทดลองกับสัตว์ด้วยนะครับอย่างนี้ เราจึงจะมอบตราสัญลักษณ์นะฮะอาหารผลิตภัณฑ์เจนะที่เป็นเครื่องหมายบริสุทธิ์นะแล้วก็เพื่อให้กับผู้บริโภคได้มารับเลือกไปซื้อรับประทานครับ
ขอบคุณครับ
แล้วการขอเครื่องหมายนี้ไม่ทราบว่าขอได้ที่ไหนอะคะ
ออขอได้ที่สมาคมเลยครับ
อ๋อ
สมาคมมังสวิรัติไทยครับ
ค่ะ
นะครับมาขอได้
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวจะขอรายละเอียดทีหลังหลังไมค์ค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับนะครับ
ขอบคุณฮะขอบคุณมากฮะอ่ะผนึกกำลังกันไปนะฮะ
ร้านอาหารที่ขึ้นชื่อมากนะคะ
เดินทางมา
คนรู้จักเยอะทีเดียวนั่นก็คือ Loving Hut นั่นเองค่ะ
แต่เราจะสัมภาษณ์ต่อเมื่อท่านเสิร์ฟสาหร่ายม้วนให้เราก่อน หมดแล้วเหรอ
อ๋อ
เฮ้ยจริงเปล่าตลกละ นี่
ไม่ตลกครับ
งานเปิด สิบเอ็ดโมง สี่โมงขายหมด ยังไงยังไงกันอธิบายสิ อยู่กับคุณไม้ฮะ Loving Hut รามอินทรามาเองสวัสดีฮะคุณไม้ฮะ
ครับผม สวัสดีครับ
ยังไงเนี่ย
ทำไม่ทันครับ
เอาอะไรมา
ก็อะไรนะฟองเต้าหู้ห่อตะไคร้
เอามากี่อันเอามา
สาหร่ายพันเต้าหู้
เอามาน้อยเหรอ
ก็ก็คิดว่าเอามาพอสมควรหมดแล้ว
เฮ้ยจริงเหรอขายดีมากเลยเหรอ
ก็ขายหมดแล้วครับ
โอ้โหคุณไม้
เดี๋ยวรอรอที่ร้านทำมาเพิ่มฮะ
คุณไม้ทานขายเองหรือทานไปด้วยเนี่ย อ่ะโอเคคุณไม้มาเนี่ยเข้า
ครับ
เชื่อเชื่อเถอะครับขายดีอย่าง
ใจดีมาก
ครับ
นี้คุณไม้ทานเองไม่ทันแล้วฮะ
โปรโมทนิดนึง
ครับ
ร้านตัวเองอยู่ที่ไหน
อ่าร้านอาหารเจ Loving Hut สาขารามอินทราห้าสิบเอ็ดนะครับอยู่ตรงปากซอยวัชรพลครับถ้ามาจากทางหลักสี่เลี้ยวซ้ายเข้าซอยวัชรพลตรงรามอินทราสี่สิบเจ็ดอ่าประมาณห้าสิบเมตรก็ถึงร้านแล้วครับผม
อ่ะผลิตภัณฑ์ที่คุณไม้หนีบหิ้วมาด้วยนี่คุณไม้ถือตะกร้าขึ้นรถมาเลยนะฮะ
ฮ่าฮ่า
อันนี้คืออะไรฮะ
เป็นผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกครับชื่อฮาโลวีแกนครับเป็นเจ้าแรกของประเทศไทยที่ ไม่ใช้สารเคมีไม่ใช้ไขมันสัตว์แล้วก็ไม่มีสารก่อเกิดมะเร็งครับผม
แค่สามอย่างไม่ได้ยากไม่ใช้สารเคมีไม่ใช้ไขมันสัตว์แล้วก็ไม่ใช้สารที่ก่อให้เกิดมะเร็งแล้วก็ไม่ทดลองผ่านกระบวนการทดลองเนี่ยต้องไม่มีสัตว์
ครับผม
ไม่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 เอาสัตว์มาทดลอง
ใช่
คือไม่เอาไปฉีดในสัตว์ให้สัตว์
ทาในสัตว์ทาด้วย
ใช่ใช่
ทาในสัตว์อ่ะแล้วเขาจะฉีดในไหนอ่ะเดี๋ยวก่อน
แล้วก็ได้รับ ฮะ
สงสัย
ก็คือในกรณีที่ต้องเอาเข้าไปข้างในไงก็คือต้องฉีดแต่ว่าส่วนใหญ่พวกนี้จะใช้ทา อ่าใช่ครับ
แล้วจะไม่ถ้าไม่ใช้สัตว์ในการทดลองจะใช้อะไรอ่ะ
เออไม่ต้องใช้ก็ถ้าผลิตธรรมธรรมชาติไม่ต้องใช้อ่ะ
คือยังไงสกัดออกมาเนี่ยผลมันแสดงอยู่แล้วในห้องแลบ
ถูกต้องใช่แล้วครับ
ว่ามันปลอดภัย
ถูกต้อง
อ๋อไม่ต้องไปห่วงเราเป็นห่วงไม่ต้องคืออย่าคิดว่าชีวิตสัตว์ที่ทดลองเนี่ยเป็นเพียงแค่หนูทดลอง
ใช่ครับเพราะว่าถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ทางเคมีเนี่ยเขาทดลองกับสัตว์เนี่ยเขาบอกเขาต้องดูว่ามันมี side effect นานแค่ไหน แล้วกับคนมันจะต้องมี side effect ยังไงเท่านั้นเองแหละครับ
ขอบคุณมากฮะติดตาม
ติดตามเราไปต่อคุณไม้
ผมอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นเลยว่าวันนี้อาหารมังสวิรัติเนี่ยนะครับไม่ใช่แค่ เหมือนแต่ว่าอร่อยซึมลึก
ใช่ครับผม
ดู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 หม้อนี้ดูจานนี้ท่านผู้ชม
อะไรเรียกว่าอะไรคะเรียกว่าอะไร
ข้าวหน้าเป็ดค่ะเดี๋ยวอยากจะให้ลอง
โอ้โห
อันนี้จานนี้เขาเรียกว่าเป็ดย่าง
ค่ะ
เป็ด
เป็ดย่าง
เป็ดย่างเป็ดย่างชิมชิม
ย่างปกติเราจะไปชิมที่ไหนเราไม่รู้แต่ลองชิมดูที่นี่ดูสิครับ
โอ้โหนี่ฮะ นี่เจ้า
นี่ครับมีลมควันนะครับ
อืม
ลมควัน
ตายแล้วตายแล้วอุ้ยคุณผู้ชมตื่นเต้นมีทั้งเนื้อมีทั้ง
อืม
เป็นไงครับ
ชั้นไขมันทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนมากเฉพาะหน้าตานะ
ใช่ครับ
คุณเก่งรู้สึกไงบ้าง
ใช่ครับ
มันมี
ถ้าไม่บอกจะรู้ไหม
มันมีสามอย่าง
ค่ะ
อาหารเนี่ยหนึ่งหน้าตา
ใช่
สองก็คือกลิ่น
ถูก
สามคือรสชาติสัมผัส
ถูกต้อง
หน้าตาผ่านไหมดูมันเป็นเป็ดแน่ๆ
มันคือเป็ดเลยแหละ
ไม่บอกนี่รู้ไหมไม่บอกจะรู้ไหม
โอ๊ยไม่รู้อาจารย์ไม่รู้เลย
แล้วก็ รสสัมผัสเนี่ยนะฮะคือ texture ที่คุณชาคริตชอบพูดอ่ะคุณชาคริตครับมันมี texture เนี่ยมี texture คือการกัดไปเนี่ยมันผ่านหนังไปเจอเนื้อ
ถูกต้อง
ไปเจอความแน่นเจอความหนืดเจอความเหนียว แล้วมันยังมีเรื่องของกลิ่น
ถูกต้อง ถูกต้อง
กลิ่นเนี่ยโอ้โหตอนนี้แบบซึมลึกเข้าไปในโพรงจมูก
นั่นล่ะ
ผมอยากจะรู้เหลือเกินว่าอันนี้เนี่ย ก็ทำได้ยังไงอ่ะ
ก็นี่แหละถึงบอกว่านักคิดไงคนที่คิดเรื่องอาหารเนี่ยโภชนในเรื่องของผู้ผู้คิดค้นเรื่องโภชนาการอาหารเนี่ยเขามีความคิดค้นที่แบบ
ค่ะ
พูดง่ายว่ามือโปรจริง
ผมรู้เลยเพราะเขาทานมังเขาจึงมีปัญญาล้ำเลิศ
แน่นอน
จึงคิดออก
แน่นอน
ถ้าเขาไม่ทานมังเขาก็ไม่มีแรงบันดาลใจในการคิด
แน่นอนครับ
เขาก็แค่ให้อาหารเป็ดแล้วก็ฆ่าตัดคอแหวก
ต้อง ถูกต้อง
อาจารย์เคยเล่าให้ฟังเวลาเด็ดผักมันแตกเป็นสองกิ่ง
ถูก
ตัดหัวไก่มันแตกเป็นสองหน่อหรือเปล่า
ค่ะ
มีไหมมีไหมถ้ามีเราวิ่งนะครับถ้ามันอยู่เฉยๆมันงอกขึ้นมาอีกเหมือนเอเลี่ยนนี้เราวิ่งแน่นอน
อ่าค่ะ
อ่ะเข้ามาดูในหม้อคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
กระโดดลงไปดูในหม้อดูแต่ละชิ้น
ฮะ
โอ้โห
ครับ
อุ้ยตายแล้ว
เป็ดลมควันนะครับนี่เป็ดลมควันนะครับ
นี่เป็นเนื้อเนื้อเลยนะ
นะฮะเคยเห็นเป็ดไม่มีกระดูกไหม
อร่อย
เป็ดไม่มีกระดูกเนี่ยเป็น
กินไปสบายใจนะฮะอ่ะมีข้าวหน้าเป็ดขายจานเท่าไหร่ฮะ
ค่ะ
หกสิบบาทค่ะ
จานละหกสิบบาทซื้อกลับบ้านนะในงานเดอะไนน์นะซื้อกลับบ้าน
ค่ะซื้อหกสิบค่ะซื้อกลับบ้านส่งต่อ
ขายดีไหมขายดีไหมต้นเช้า
คุณเก่งคะถ้าเกิดใครที่สนใจนะ
มากเลย
คนที่ติดตามชมรายการของเราสนใจเรื่องนี้มากนั่นก็คือเรื่องของการเรียนทำอาหาร เอ๊ะจะทำอาหารมังสวิรัติยังไง วันนี้เรานำมาโชว์กันเลยค่ะคุณเก่ง
ถ้าหากว่าท่านก็ไปกดไลค์ในแฟนเพจรวมพลังมังสวิรัติแล้วแจ้งความจำนงนะฮะเราจะมีการประกาศผู้โชคดีเพื่อจะมอบทุนการศึกษาไปเรียนการทำอาหารมังสวิรัติที่สถาบันพัฒนาอาหารเจและมังสวิรัติวีแกนใจฟ้าปรบมือ
สวัสดีค่ะ
โดยผอ.ของท่านนะฮะคืออาจารย์ใจฟ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นะฮะอาจารย์ใจฟ้าเนี่ยนะครับไม่ธรรมดานะถือว่าเป็นหนึ่งในตองอูในเรื่องการทำอาหารเจและมังสวิรัติวีแกนใจฟ้าเนี่ย ทุนละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทแจกฟรีแต่ต้อง เป็นผู้โชคดีนะ
ใช่ครับต้องจับฉลากครับ
เพราะไม่งั้นเนี่ยอาจารย์ใจฟ้าจะมึนเนื่องจากว่าเรียนไม่ต้องเอาอะไรมาเลยเอาแต่ตัวและหัวใจมา
ใช่ครับผม อย่าลืมนะว่าอาจารย์ใจฟ้าเนี่ยแกท่านมีบทบาทในวงการมังสวิรัติเนี่ยไม่ต่ำกว่าสามสิบกว่าปีนะ
อ่ะ เป็นคณะกรรมการของสมาคมมังสวิรัติไทย
ถูกต้องของสมาคมด้วยนะ
อยู่
อ่าสามสิบแปดปีนะครับอย่าลืม
เท่าอายุท่านเลย
เท่า
เฮ้
ไม่ใช่ครับ
เออเดี๋ยวก่อนต้องถามที่ประสบการณ์ตรง
อ่าใช่ครับ
เขาเคยเจอกันมาแล้วนะครับผู้ชายคนนี้กับผู้หญิงคนนี้ครั้งหนึ่งอาจารย์ใจฟ้าเคยเข้ามาปรึกษาคุณหมออาจารย์ไม่สบายเป็นอะไรฮะ
อ่าเป็นน้ำเหลืองไม่ดี
น้ำเหลืองไม่ดี
อันนี้เกิดมาจากตอนนั้นยังกินกินนมอยู่กินไข่อยู่ผมก็เลยบอกให้เลิก
ครับครับ
ตอนนี้ก็เลยดีขึ้นเยอะเลย
ดีขึ้นเยอะนี่ทราบว่าอาจารย์ใจฟ้าแกเล่าประสบการณ์นะแกเคยเป็นไม่สบายเป็นมะเร็งใช่ไหม
ใช่ฮะมะเร็งที่ลำไส้
เป็นมะเร็ง มะเร็งลำไส้แล้วตัดลำไส้
หนึ่งฟุต
หนึ่งฟุตโยนทิ้งไปแล้วก็ bye bye ปัจจุบันลำไส้หายไปหนึ่งฟุตฮะแต่ปรากฏร่างกายแข็งแรง
ใช่
เดินเหินยืนคุยกับแกผมนี่ปวดหูมาก
ใช่
พลังเสียงการโหแบบ
เซอร์ลาวเซอร์ลาว
surround มากคือเป็นคนที่มีสุขภาพร่างกายดีมันเกิดขึ้นจากอะไรทำไมถึง มันถึงมีการรักษาร่างกายได้อย่างรวดเร็วขนาดนี้
เพราะว่าคนเราถ้ากินมังอย่างเดียวเนี่ยมันไม่พอต้องอัปเกรดด้วย
อืมยังไงฮะอาจารย์
อัปเกรดก็คือว่าเมื่อสักครู่นี้ผมบอกแล้วว่ามีมังอนุโลม
มังอนุโลมคือ
ก็ก็คือกินไข่ด้วยกินนมด้วย
ครับ
คนที่กินมังแบบมีไข่เนี่ยเขาบอกว่าปลอดจากโรคเพียงแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยังมีโอกาสเป็นโรคได้ไม่ได้ต่างจากชาวบ้าน
ครับ ครับผม
แต่ถ้าเป็นมังแบบอนุโลมแบบเอานมด้วย
ครับ
ก็ปลอดโรคมาได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
แต่ถ้ามังจริงมังเจคือไม่มีนมไม่มีไข่เลยเนี่ยเราปลอดจากโรคไปได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราเหลือส่วนที่มีโอกาสเป็นโรคคือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ก็ฝากไว้ในอ้อมใจลองพิจารณาดู
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้คือส่วนที่นอกจากอาหารแล้วล่ะอาจจะเป็นรังสีมาอาจจะเป็นติดเชื้อไวรัสมาอาจจะเป็นอะไรก็แล้วแต่สารเคมีก็มาซึ่งคนเราก็จะอาจอาจมีโรคมาจากสิ่งอื่นได้ไม่ใช่อาหาร
ครับ มา ก็นำไป นำไปพิจารณาดู
ครับอาหารนี่ช่วยได้ถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ในการดำเนินชีวิต
เลยเพราะฉะนั้นเอาให้บริสุทธิ์
ขอบ ขอบคุณฮะอ่ะดูนะฮะ โชว์สักนิดหนึ่งลูกชิ้นปิ้งกล้องเข้ามาฮะ นี่ลูกชิ้นนี้ทำจากอะไรทำไมถึงเด้งดึงปลอดภัยทำจากบุกนี่นะฮะ ดูกับข้าว
เห็ดหอมค่ะ
นี่นะฮะอาจารย์ใจฟ้าภูมิใจมากขอแนะนำเมนูนี้กล้องเข้ามาฮะ จากเต็มถาดเหลือแค่นี้อาจารย์ตั้งชื่อว่าหมูร่าเริง ดูด้านนี้ฮะ หมูสเต็กหมูลันลา คือแปลว่า หมูเนี่ยมันลันลาล่าเริงมากที่ไม่เอาชีวิตหมูแต่ยอมไม่ใช้ชื่อหมู
ใช
ไม่ต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์ให้หมูนะฮะเอาชื่อมาเลยแต่หมูมีความสุข
่ ค่ะ
รสชาติเหมือนหมูนี่มาดูฮะ
การปั้นกันสดๆเลยนะคะ
ทำ หวัดดีฮะ ทำอะไรอะเนี่ย
ทำแป้งกุยช่ายค่ะ
เรามาจากร้านอะไรฮะ
ร้านอะไรนะขอจะฟ้า
อาจารย์ใจฟ้าอยู่ด้านนี้ฮะนี่คือกระบวนการในการทำแป้งกุ้ยช่ายนะฮะขนมกุ้ยช่ายนะฮะมีความแตกต่างจากกุ้ยช่ายธรรมดายังไงฮะ
อ้าวบอกหน่อยดิ
พี่ฮะสวัสดีฮะ
คือคือคือเราแบบทำแบบโบราณค่ะ ไม่ไม่ไม่
ดูลักษณะหน้าตาไม่รู้เลยว่าทำแบบโบราณนะฮะ
ถัดมานะคะ
ต้องมาให้ถึงฮะเพราะว่าผมหิวน้ำคุณรักเชิญฮะ
โอ้โหพอดีเลยนะคะนี่ก็คือบูธนะคะตู้เส่งเฮงแล้วก็น้ำสมุนไพรค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ มวลหมู่มิตรทั้งหลายครับ
ใช้ชื่อว่าน้ำสมุนไพรมีคุณนะคะ
มีคุณครับใช่ครับมีสินค้าเด่นหลายตัวนะครับ
ใครคะแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
ฮะก็มีตีตีพลา
แนะนำตัวท่านเองนิดนึงค่ะ
อ๋อเวชกรครับชื่อเล่นชื่อพลนะครับ
ค่ะ
ฮะยินดีรู้จักทุกท่านครับแล้วก็โอ้ได้เยอะแล้วครับ
อ๋อ